สบายดี สวัสดีค่ะ ไอรินสบายดีเด้อ สวัสดีค่ะ <laughs> ไอรินอยู่ในกล่องหมี แม่นล่ะ <laughs> นี่ของมัก เอาบืน น้องไอรินเด้อ น่ะน้องไอรินอยู่ในกล่อง <laughs> ไอรินมักลินอยู่ในกล่อง <laughs> เอาขึ้นมาก็อยากลงไปอีก บืนมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังไอริน มื้อนี้เฮาสิมาตำมักถั่ว สู่พี่ๆกินเนาะ <laughs> วันนี้สิตำมักถั่วปันกินเด้อ กินกับน้องไอรินสองคน เพราะว่า พ่อไปทำงานเนาะไอรินเนาะ ของของไอรินมีหยังของไอริน ของไอรินมีต้มไก่แล้วก็ต้มผักเนาะ จักน้องไอรินสิกินหรือบ่เนาะ น้องไอรินแบบ สองมื้อนี้บ่ค่อยกินข้าวปานใดจักเป็นหยัง แต่ก่อนกินเก่งเก่ง เนาะ เดี๋ยวสิตำมักถั่วปันกินเด้อ มักถั่วก็ซื้อมาแต่พู้นแหละ <laughs> แต่ตลาดพู้นแหละกำละสิบบาทพอดียายว่า ผ่านไปตลาดยายอั่นบอกว่า นางเอ้ยซื้อมักถั่วซอยแหน่ก็เลยซื้อซอยเพิ่นกำละสิบบาท ปะไปตำมักถั่วเนาะกะสิวุ่นวุ่นจักหน่อยเนาะเพราะว่า น้องไอรินเพิ่นก็สิไปซอยตำแล้วบัดนี้ค่ะเนาะไอรินเนาะ เพิ่นหากะนอนตื่นเด้นี่ จ๊ะเอ๋ น้องไอรินอยู่ในกล้องแล้วไปส่ง ข้ามลาวเลย ส่งไปหาแม่อุ้ยเลย <laughs> ส่งไอรินข้ามลาวไปหาแม่อุ้ยเลยเนาะ ไปไปตำมักถั่วกันตำมักถั่วกินเที่ยงเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาละ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วไป ไปไปไปตำมักถั่วเนาะลูกเนาะ อีหลาอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ นี่ ใส่พริกแห้ง <laughs> ไอรินเต้นใส่ละลูก ยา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  เอาแตงบ่ อันนี้ไม่กินนะลูกเปลือกมัน ไม่เอาเปลือกมันลูก ว้า หล่นแล้วลูกโอ๊ย โอ้ อะไรลูก อร่อยไหมอร่อยไหม จริงเอ้ยจริงจบ มาเด้อกินข้าวเด้อ <laughs> ตำหมักถั่วของน้องไอรินมีต้มผักต้มไก่ต้มไข่พร้อมขออนุญาตใช้มือเด้อมื้อนี้มีข้าวเหนียว ขอใช้มือกินเด้อมื้อนี้เอาช้อนให้ไอรินก่อนเดี๋ยวลูกเดี๋ยวจ้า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 ไอรินสวัสดีค่ะยังคะสวัสดีค่ะขออนุญาตใช้มือว่าอีกรอบหนึ่ง <laughs> อ่ะไอรินกินไข่ขาวจ้ากินข้าวกับไข่กินไหมกินไหมยินกินหรือเปล่ากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อเอ้าคายเบิดแหละน้องไอรินคายเฮ็ดหยังลูกกินแม่ <laughs> เฮ้กินแม่ลูกกินข้าวแล้วอ่ะลูกอ่ะอ่ะแครอทลูกแครอท อืม <laughs> เอิญพี่ๆกินข้าวกับน้องไอรินแล้ว น้องไอรินเสียงดังเด้อ เอา เอายังลูก อ่ะพักพักพัก แครอท เอาลูกอ่ะไก่อ่ะ เอา หล่นเนาะ นี่อ่ะอืม อยู่ในถุงนี่เยอะแยะเลยนี่ อ่ะ แอม เดี๋ยวไปอืม อืม อ่ะกินสิลูกอ่ะอ่ะ อืม <laughs> กินไก่ไหม ชิคเก้นไหม อืม วาย ไอรินก็บุกินลูก เออโอ้ย เอาอะไรลูก <laughs> อืม อ่ะแม่ป้อน ไม่เอาเหรอเอาอะไรล่ะลูก อืม เอาผักนี้ลูกอ่ะ นี่ไงเอาแครอทนี่ไงนี่ไงโอ้เยอะแยะเลยนี่ มากินแล้วลูกกินแล้วคนเก่ง คนเก่งของแม่ คนเก่งของแม่เอ้ย ไอรินไม่กินแม่กินนะ แม่กินนะแม่กินข้าวนะ อะไรจ๊ะเอาไหมข้าวเหนียวนี่ เอาเหนียวเหนียวไหม ไม่เอา เอาบอ เอาเหนียวเหนียวบอ แซ่บบ่ อุ้ย อ่ะ กินเหนียวกับไก่นี่ กับไข่นี่ อืม ไป ไอไม่กินไข่อ่ะลูก แม่จะเอาอะไรให้หนูกินเนี่ย เฮ็ดอันสปาเกตตี้ให้กินไอรินก็บ่กินนะ นึกว่าไอรินสิกินไอรินก็บ่กินซ้ำ อืม เอาไก่นี่ลูกอ่ะ ไม่กินแม่กินแล้วเด้อ <laughs> อืม เอาอะไรอีกจ๊ะ นี่ไงจ๊ะลูก อ่ะ ผักเนี่ย เอาอะไรดีอ่ะ อ่ะ ไก่นี่ลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะ รู้สึกว่าไอรินสิเบื่ออาหารแล้วเด้อ แม่สิเฮ็ดหยังให้ลูกกินบัดนี้ อ่ะ ผักนี่ ผัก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  อ้ำ โอ้เก่ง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  เดี๋ยวแม่ร้องเพลงให้ฟัง เอาเพลงอะไร กินข้าวไปด้วยฟังเพลงไปด้วยเนาะ เดี๋ยวแม่ร้องเพลงให้ฟังเนอะ ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้าเด้อ อ้าว ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ <laughs> เรียกแพะเข้ามา อ่ะ หลังจากที่ไอรินเป็นไข้มาไอรินก็เป็นแบบนี้ <laughs> ไอรินเบื่ออาหารอยู่เนาะลูกเนาะ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะทำเป็นบออ่ะสวัสดีจ้ะอ่ะบ๊ายบาย <laughs> ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเก่งมากเลย เอาคนเก่งคนเก่งเอาแม่ป้อนเอาอะไรอะลูกอ่ะเย้เก่ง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 อ่ะแครอทเอาหยองหยองไหมเอาเพลงอะไรลินแม่ร้องให้ฟังนี่อึงอ่างไหม <laughs> อึงอ่างมานั่งข้างโอ่งทำตัวยุ่งยุ่งจะคอยกินมด <laughs> เด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดเด็กเอ๋ยเจ้าอย่าพูดปดจะเป็นดังมดเป็นเหยื่ออึงอ่าง <laughs> เอาอีกเหรอกินข้าวด้วยสิอันนี้แครอทเลยโอ้ไม่เอาจ้ะไม่เอาจ้ะไม่เอาจ้า <laughs> เรียกพี่ๆมากินข้าวกับไอรินแล้ว นู่นพี่ๆอยู่นู่น นู่น กินข้าวกับไอรินเด้อ วันนี้ไอรินบ่ค่อยกินข้าวปานใดเนาะโอ้ยไอรินเก่งไอรินเก่งไอรินเก่ง เก่งเก่งไอรินกินข้าวเก่ง อันนี้แม่ป้อนอ่ะอ้ามโอ้แซ่บบอกินเองเลยลูก เอาบานาน่าไหมเงียบเงียบก่อนนะ เดี๋ยวเอาบานาน่าให้นะ เดี๋ยวเอาบานาน่าให้นะ <laughs> โอ้คนอ่ะงั้นงั้นสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน ลิน ลินลูก สวัสดีจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพราะว่าน้องไอรินงอแงแล้ว แมนบอ โอ้อ่ะสวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีจ้า อุ้ยเป็นหยังอ่ะ อุ้ย อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวขอเบิ่งน้องไอรินก่อนเด้อ น่ะ <laughs> น้องไอรินเพิ่นแบบบ่สบายเนาะเลยแบบบ่ค่อยหิวข้าวปานใดเลยบ่ค่อยกินข้าวสองมื้อมานี่แหละเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินเพิ่นก็บ่ค่อยถูกปากเพิ่น เพิ่นก็สิกินกินได้แต่แบบพวกหมากไม้ก็เลยเอาพวกหมากไม้ให้กิน <laughs> ไปก่อนเนาะ อ่ะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าลูก ลูก สวัสดีจ้า